มีถามมานะคะว่าเอาเมล็ดออกหรือเปล่า ตามใจเลยค่ะ จะเอาเมล็ดออกก็ได้ หรืออยากใครอยากได้แต่เปลือกก็ได้นะคะ ได้หมดเลย อยู่ที่เรานะคะ แต่ดิฉันไม่ได้เอาออกนะคะ ปูไม่ได้เอาออกเพราะว่าขี้เกียจค่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็นเป็นมะกรูดผสมมะนาว โอ้มะนาวลูกนี้น้ำเยอะมาก อุ้ยเสียดายเดี๋ยวเก็บไว้ทำยำดีกว่า <laughs> มีการเสียดายนะคะ เก็บไว้ แต่คือที่บ้านเยอะมาก ถ้าเราจะทำนี่ควรจะเป็นผักผลไม้ที่เราปลูกเอง เราจะได้มั่นใจว่าสารเคมี ใครจะหั่นยังไงก็ได้นะคะ อันนี้ นี้ใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลอ้อยนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลอะไรก็ได้ ใช้น้ำผึ้งก็ได้ เหลือนิดนึงใส่ไปหมดเลย ยังเหลือติดในถ้วยนะคะ น้ำตาลนะคะ ถ้วย เพราะถ้วยไปตวงน้ำมา แล้วก็เติมน้ำไปอีกนิดหน่อย น้ำในห้าถึงสิบส่วน คนๆๆค่ะ คือมะกรูดนี้ดีกับคุณผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ทานเกี่ยวกับมะกรูดก็จะดี เพราะเกี่ยวกับมดลูกโดยตรงนะคะ ก็กดเขาลงไปนิดนึง ไม่ต้องถึงขั้นกับคนหรอกค่ะ กดเขาให้จมน้ำลงไป ให้เขาได้เจอน้ำตาลซะหน่อยนะคะ นี่ สามเดือนเจอกัน ใครจะทิ้งไว้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะสักเดือนหนึ่งแล้วเอาออกก็ได้ ใครจะเติม ใครมีหัวเชื้อจะใส่หัวเชื้อก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ วันนี้จะใส่เกลือดำนิดนึง เพิ่มประสิทธิภาพ ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เกลือดำนี้เขาจะมีแร่ธาตุ แปดสิบสี่ ชนิด ตัวเองทำกับข้าวทำอะไรก็ชอบใส่เกลือดำอะนะคะ เดี๋ยว พอดีใส่หัวเชื้อเข้าไปหน่อยนึงดีกว่า <laughs> เขาก็จะเร่งปฏิกิริยาเป็นเร็วขึ้น แค่นั้นเองนะคะ แล้วเราก็จะปิดผ้าอะไรก็ได้ค่ะ ผ้าได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นผ้าเนื้อละเอียดก็ดีนะคะ แต่ถ้าเราใช้ผ้าละเอียดละเอียดหนอนเข้าไม่ได้นะคะ ชั้นเดียวสองชั้นก็ได้หมดเลยค่ะ เนี่ย เราก็จะติดวันที่นะคะ ยี่สิบ เดือนเก้า หกแปด ติดไว้เตือนความทรงจำนิดนึงว่าเออเราทำวันไหน สามเดือนก็ดื่มได้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะทำเองนะคะ ทักบ้านเขียวมาได้เลยค่ะ มีบริการตลอดนะคะ